สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้พามาวิ่งออกกำลังกายนะคะ รอบเช้ารอบเช้าจ้า มาออกกำลังกายด้วยกันมาวิ่งออกกำลังกายด้วยกันนะคะ โอ้ย เมื่อย มาออกกำลังกายจ้าเรียนออกกำลังกาย อยู่ตรงที่ อันสถานที่ตลาดทุ่งศรีเมืองนะคะ ตลาดทุ่งศรีเมืองค่ะ แม่นบ่แม่นเขาเอิ้นบางนี้บ่ <laughs> เอิ้นถืกบ่คนอุดรบ่ฮู้จักอุดรเนาะจ้า เอามามาแล่นนำกันนะจ้าเด้อแล่นออกกำลังกายออกกำลังกายนำกัน รอบเช้า เอากำลัง รอบเช้าอากาศอากาศตอนนี้ก็สิประมาณ สิบเอ็ด สิบสององศานี่ละมั้งนี่อากาศเย็นดีพอดีจ้า เป็นเย็นเย็นแต่ สิว่าหนาวก็บ่แม่นนะมันเย็นความรู้สึกว่ามันเย็น อากาศกำลังดีเลยจ้านี่มาจ้ามา เดี๋ยวสิพาแล่นไปหนองประจักษ์เนาะจ้าเนาะ บรรยากาศดีมาเด้อจ้าออกกำลังกายนำกันเช้านี้ บรรยากาศหนองประจักษ์ยามเช้าจ้า มาฮอดหนองประจักษ์แล้วแล่นคราวเดียวเหงื่อออกเลย ผู้ใดหนาวๆนี่มาแล่นออกกำลังกายเด้อจ้า ออกกำลังกายตอนเช้า เหงื่อออกเลยแหละ บรรยากาศยามเช้า ตึ้งตึ้ง ก็มีคนมาแล่นออกกำลังกายอยู่เด้อยามเช้าแล้วก็มาปั่นจักรยานเนาะจ้าเนาะ ปั่นจักรยานตอนเช้า อากาศยามเช้าก็สิประมาณนี้บ่คือยามแลงดอกยามแลงคนเลิกงานว่างงานเนาะจ้าเนาะ คนก็สิมาแล่นออกกำลังกายหลาย นี่ยามเช้าก็สิมีแน่ ผู้ใดว่างก็มา ปั่นจักรยานพร้อม หลังจากที่เดินออกกำลังกายเราสิพาไปย่างตลาด หลังจากที่วิ่งตรงนี้เสร็จเด้อจ้าเด้อ สิพาไปย่างตลาดนะ เอา สิไปแล่นเด้อบัดนี้จ้า จะไปวิ่งออกกำลังกายรอบเช้ากสิได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะแล้วกสิ ต่อไปด้วยการไปเดินตลาดตอนเช้าจ้า ไปไปแล่นนำกันบัดนี้ สวยว่าจ้าเฮ็ดเฮ็ดให้ถ่ายรูปงามๆรูปเป็ดใส่แมส <laughs> เป็นไงจ้าสวยงามอลังการ สายแล้วกลับบ้านได้กลับบ้านได้มาถ่ายรูปแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้าเนาะ น้องประจักษ์บรรยากาศยามเช้ายามแลงบ่ได้มานะ ตอนกลาง คืนก็สิงามอยู่ดอกนี่ เพราะว่าเขาเจ้ามีไฟมีหยังพร้อมมันนะ เจ้าก็สิเปิดให้เบิ่งเดี๋ยวสิพาเลียนไปเบิ่งหมองหมองนานนั่น เพราะว่าเขาเจ้าจัดดอกบัวงามๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้า จะคอยสิพาไปตลาดคือว่า สายแล้วไป ไปกันได้เลย แดดออกแล้วจ้า สายแล้วแดดออกแล้วสิพาไปย่างตลาดมัน มองนี้ก็จัดเป็น สวนหย่อมเล็กๆเป็นทะเลบัวแดง สวยๆ งามมาจ้า เจ้าเฮ็ดดีดี เป็นดอกบัว มีกับมีเรือให้พายจังซี่นะ เฮ็ดดีเนาะ <laughs> เข้าใจเฮ็ดอะนะ สวยดี เอาไป ไปย่างตลาดกันวันนี้ เพราะว่าแดดออกแล้วซ้ายแล้วเนี่ยแดดออก แดดออกแล้ว มาโอ้ยเนื้อเนื้อ เนื้อวัวสวยๆนั่นนะ พามาย่างตลาดเด้อบัดนี้หลังจากที่เรียนออกกำลังกายเสร็จคุณผลไม้จ้า ผลไม้เยอะแยะ
กระเจี๊ยบแบบสดแบบแห้งนี้นะ
กระเจี๊ยบ
จ้า
อืม
แบบแห้งซาวสามถุงห้าสิบสามสิบสองถุงห้าสิบกิโลโลละสองร้อยอันนี้โลละสี่สิบสามโลร้อย
อ่า
สี่โลร้อยก็ได้แล้วจ้ะ
อันนี้ของสดกุ้งกุ้ง นี่หัวหมู โอ้ มาบัดนี้มาย่างตลาดน้ำกัน เดินตลาดด้วยกัน โอ้ยปลาส้ม ปลาส้มแม่ใหญ่จะแซ่บแท้
สิบบาทสิบบาท ไปสามมันเจไปสามมันเจ
มีสายบัวมีปลาปลาน้อย ปลาน้อยสิบบาทนะ ห้าบาทสิบบาท อันนี้ไก่ไก่
อะไร อะไรจ๊ะ เออเขาจะเรียกว่าเพราะคนนั้นเรียกว่าเธอเจ้า เจ้าก็มาล่างอันไปเฮ็ดอัน แล้วก็เจ้าก็ล่างตากแดด ไม่ได้เอา
อืม เศรษฐีรวยทรัพย์ ทองอุไรดอกสีส้มก็มีอืมไหนเนาะอยากได้เนาะ
เลี้ยงตัวเลี้ยงตัวนี้ ตัวว่าชุด
หลังจากที่ไปแล่นออกกำลังกายหรือว่าไป พาไปย่างตลาดกลับคืนมาแล้วโอ้ยหน้าผากหน้าผากหน้าผากหน้ากระ เดี๋ยว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ไปมาแล้วกลับขึ้นมาขึ้นมาฮอดบ้านแล้วสิไปอาบน้ำบัดนี้อาบน้ำทำงานปกติเหมือนเดิมพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อคลิปนี้ขอตัวไปอาบน้ำ ไปเรียนออกกำลังกายมาได้ได้เหงื่อได้อันความอุ่นในร่างกายแล้ว มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดเนาะจ้าเนาะพ้อกันใหม่จ้าตอนนี้พากลับมาฮอดบ้านแล้ว พ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ